สวัสดีค่ะ ยายจีนพาชมบักแตงไทยยามมื้อแลงพี่น้อง พาชมสวน เอาน้ำใส่บักแตงไทย แตงไทย แตงลาว ขาวๆ หวานๆ นั่นล่ะพี่น้อง แตงสิงคโปร์เหลียงๆ นั่นล่ะ บรรยากาศยามมื้อแลง ไร่หนึ่งนี่ล่ะ ปลูกบักแตงไทย แตงลาว เอาน้ำใส่ร่อง เกิดบ่ดีปานใดดอก ลมหนาว ลมหนาว เกิดห่างแน่อยู่ อันหนากะหนา อันห่างกะห่างพุ้นน่ะ สูบน้ำคือเก่าอะล่ะ ยายจีน ชมฮั้วชมสวน อยู่นำไฮ่นำนานี่ล่ะ ตาพ้องยายจีน เหลืออยู่สามร่อง สิแล้วบ่มื้อนี้ ค่ำแล้ว บ่แล้วก็มาใหม่มื้อลุนพุ้นล่ะพี่น้อง แตงไทย พุ้นน่ะ พาชมบักแตงไทย แตงลาว แตงไทย แตงลาว ขาวๆ หวานๆ หอมๆ มาล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามคลิปอิสานบ้านยายจีน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ